ครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดู ลูกกบ ที่ผมได้ทำการเลี้ยงไว้ นะครับ เป็นการทดลองเลี้ยงนะครับ ครั้งแรก ตอนนี้ ลูกกบของผมอายุได้ 2 เดือนกับอีก 3 วัน ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 20 กันยายน 2565 นะครับ เช้านี้เข้ามาเปลี่ยนน้ำนะครับ พร้อมกับ ให้อาหารกบ เหมือนเดิม เช่นเดิมนะครับ เหมือนปกติ นะครับ น้ำที่ผมเปลี่ยนก็จะเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็คลอรีนค่อนข้างจะน้อย แล้วก็ ลูกกบนะครับ พอเปลี่ยนน้ำใหม่เสร็จปุ๊บเขาก็โอ้ย <laughs> สดชื่นเลยครับนะฮะกินอาหารกันอย่างสนุกสนานนะครับ นี่เป็นน้ำประปานะครับ ที่ผมเปิดให้น้องกบเขานะครับ เป็นน้ำก๊อกเปิดลงไปแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำให้ อารมณ์ดีครับ ได้กินอาหารแล้วก็บางตัวก็มีไซส์ที่แบบ ใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่ ดูคร่าวๆนะครับ ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ 70 กว่าตัวนะครับ 70 กว่าตัว อายุกบ 2 เดือนกับอีก 3 วันนะครับแน่ถ่ายน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังติดต่อนะครับกับ ทีมงานที่ทำการเลี้ยงกบซื้อขายกบนะครับ ในเขตโซนของภาคเหนือ เป้าหมายของผมก็คือจะทำการเลี้ยงกบเนื้อนะครับ เพื่อเสริมรายได้อีกหนึ่งทาง นะครับ ซึ่งก็ เป็นอาชีพที่ดูแล้วค่อนข้างจะมีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ ในการเลี้ยงกบ เพราะหน้าหนาวนี่ก็จะเป็นหน้าอะไรที่แบบ สำหรับสัตว์เลี้ยงนี่จะเลี้ยงยากนะครับ เพื่อนๆ ผมนี่ก็แปลกนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วผมก็เลี้ยงเป็ดบาร์เบอรี่นะครับ เอาเป็ดบาร์เบอรี่มาในช่วงของหน้าหนาว เป็นเดือนตุลาพฤศจิกาเงี้ยครับ เอามาลง แต่ก็ ด้วยการศึกษาดูจากเพื่อนๆใน YouTube ก็ทำให้ผมเลี้ยงรอดนะและปลอดภัยนะครับ เป็ดบาร์เบอรี่ผมก็ได้ขายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาเป็นโปรเจกต์ของการเลี้ยงกบ นะครับ เพราะว่าเป็นการเลี้ยงที่ใช้ระยะเวลาที่สั้น นะครับ เป็นระยะเวลาที่สั้นนะครับ ก็ประมาณ 2-3 เดือนก็ได้ขายแล้วนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายมาอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับ การเลี้ยงกบนะครับ ซึ่งคนที่เลี้ยงใหม่ก็น่าจะรู้จักปัญหาดีนะครับว่ามีอะไรบ้างก็เอามาแก้ไขนะครับ แล้วก็มา ปรับปรุง เพื่อจะ ดูว่าอะไรที่เหมาะสมกับเราเองนะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ เล็กน้อยนะครับ เอามาพูดคุยกันปกติธรรมดาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ